โอเค แล้ววันนี้ก็จะขอมาแชร์แฟนตาซีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เรียกว่า epic ของจริง ยิ่งใหญ่ของจริง ถ้ากรีดเลือดเป็นแฟนตาซีออกมาก็คือต้องเคยได้ยินเล่มนี้แล้ว นั่นก็คือ The Way of King by Brandon Sanderson ค่ะ ก็คือเล่มนี้นี่เอง หนามากคือถ้าใครเตรียมจะอ่านเล่มนี้คือ feeling ต้องแบบเนี้ย มา อย่างนี้เลย เพราะว่าไม่ธรรมดาทุกคนคือมันโหดจริง มันหนามากจริง ๆ คือสำหรับคนที่พร้อมที่จะกระโดดเข้าไปในโลกแฟนตาซีที่ยิ่งใหญ่ของเขา ซึ่งแบรนดอนแซนเดอร์สันเนี่ยก็คือเป็นเหมือน King of Modern Fantasy อะทุกคนคือเป็นตัวพ่อตัวท็อป มาพูดกันถึง The Way of King นะคะ ก็คือเป็นเล่มแรกของซีรีส์เรื่องนี้เนาะเรื่องราวอะทุกคนมันเริ่มมาตั้งแต่ประมาณแบบ 4,000 5,000 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือจะมีคนกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่า Knight Radiance ก็คือจะเป็นเหมือนอัศวินผู้พิทักษ์อะไรอย่างเงี้ยที่เขาต่อสู้กับอีกฝั่งหนึ่งอยู่ตลอดเวลาเพื่อปกป้องมนุษยชาติ คือปกป้องพวกเราว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ทีนี้เราก็ไม่รู้นะว่าอีศัตรูตรงนั้นจริงๆอ่ะมันคือใครอะจนพอมาถึงวันหนึ่งเขาก็ทอดทิ้งพวกเราไป คือแบบเลิกสู้แล้ว แล้วก็แบบทิ้งพวกเราไป ตัดมาถึงปัจจุบัน ในปัจจุบันเราก็จะอยู่ในโลกที่เรียกว่าโรชา อาณาจักรที่มันใหญ่มากเนี่ยก็คือเรียกว่าอาราคา วันหนึ่งเนี่ย king ของอาราคาเนี่ยเขาถูกลอบสังหาร เออ มันก็เลยเป็นเหมือนต้นเหตุ เป็นชนวนที่ทำให้เกิดสงครามอันใหญ่ ในอาราคาเนี่ยก็จะมีอาณาจักรเยอะๆๆๆๆอีกทีหนึ่งถูกปะแล้ว High Prince ของแต่ละอาณาจักรเนี่ยก็เหมือนหยุดสู้กันเองก่อน หยุดต่อสู้กันเองสักพักหนึ่ง แล้วก็มารวมกันทำพันธสัญญาในการที่จะแก้แค้นว่าอย่างนั้นเถอะ ก็เลยเหมือนกลายเป็นฝั่งอาราคาเนี่ยสู้กับอีกฝั่งหนึ่งที่เรียกว่า Parshendi เป็นกลุ่มคนที่เรียกว่า Parshendi ก็คือสู้กันแล้วก็เหมือนย้ายออกไปอยู่ตรงบริเวณบริเวณหนึ่งที่เหมือนแบบสองฝั่งปะทะกันอะตรงนั้นเขาจะเรียกว่า Shadow Plains ก็จะเป็นแบบว่าเป็นที่โล่งกว้างหน่อยอะไรเงี้ย แต่ก็จะมีการแบบเป็นรอยแตกอะไรกันเยอะแยะอะไรตรงนั้น คือกลายเป็นไปอยู่ตรงนั้นกันเลย ซึ่งในเรื่องเนี้ยจะมี High Storm ทุกคน ก็คือเราจะเห็นเลย High Storm เนี่ยที่มันยิ่งใหญ่มากๆเนี่ยเป็นแบบว่าพายุที่มันรุนแรงและน่ากลัวและอันตรายมากๆ คือทุกอย่างของโลกเนี้ยต้องปรับตัวตาม High Storm อันนี้เลย มันก็เป็น Magic System อย่างหนึ่งในเรื่องนี้อะทีนี้เนี่ยอเลซี่เนี่ยเขาจะมีการแบ่งชนชั้นทุกคนโดยสีตา พวกที่ตาสีอ่อน เขาเรียกว่า light eyes อาจจะเป็นแบบว่าตาสีฟ้า ตาสีเขียว ตาสีทองอะไรก็แล้วแต่ที่มันอ่อนนะเขาจะถือว่าประมาณว่าพระเจ้าเลือกฉันตั้งแต่เกิดมาแล้ว ให้ฉันเนี่ยเป็นคนที่อยู่ข้างบน คือเป็นฝ่ายที่แบบสูงส่งกว่าเป็นผู้ปกครองอะไรประมาณนั้น ในขณะที่พวกที่สีตาที่สีเข้มที่เป็นน้ำตาลเข้มสีดำอะไรเงี้ยเรียกว่า dark eyes ก็คือจะต้องมาอยู่ข้างล่าง เป็นชนชั้นข้างล่างว่าอย่างนั้นเถอะ ทีนี้เรื่องนี้ทุกคนเราจะติดตามกันอยู่ 3 ตัวละครหลัก นั่นก็คือ1 Kaladin Kaladin เนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นลูกของแพทย์ พอถึงจุดหนึ่งอ่ะเขาก็เรียกว่าเขามีประสบความสำเร็จในกองทัพเลยประมาณหนึ่งทั้งที่เขาเป็น Dark Eye นะคะเขาเป็น Dark Eye แต่ว่าเขาสำเร็จประมาณหนึ่งเพราะเขาเก่งมากประมาณนั้น แต่อยู่ๆเนี่ยปัจจุบันตัดมาปัจจุบันเขากลายเป็นทาสซึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กลายเป็นทาสแล้วส่งเข้าไปอยู่ในกองทัพ อีกที คือดวงมันก็เข้าไปอยู่ในกองทัพแต่ในฐานะที่เป็นทาส ทีนี้ทุกคนรู้ป่ะเวลามันสู้กันสองฝั่งเนี่ยมันมีรอยแตกเขาเรียกว่า chasm ขนาดนั้นอ่ะ คือรอยแตกขนาดนั้นเวลาจะสู้กันอ่ะมันไม่ถึงตัวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะให้พวก bridgeman คือคนที่มีหน้าที่แบกสะพานอ่ะ แบกสะพานไป แล้วก็เอาไปวางตรงนั้น คือเพื่อที่จะเป็นพาดไปอ่ะระหว่างสองฝั่ง เพื่อให้กองทัพอ่ะมันพุ่งไปได้อะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้น bridgeman ก็คือจะเป็นแบบยกไปข้างหน้า แล้วกองทัพอยู่ข้างหลังอีกทีหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาก็เลยใช้ทาสเป็นส่วนใหญ่ เพราะมันต้องตายได้อะตายแบบตายแต่ตาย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 แบบไม่มีค่าอะไรคาราเดนเนี่ยคือต้องไปอยู่ตรงนั้น คือต้องไปทำตรงนั้น แล้วก็จะเห็นชีวิตเขาว่าเขาจะใช้ชีวิตรอดได้ยังไง พยายามเอาตัวรอด แล้วรวมกับสภาพจิตใจของคาราดานชีวิตเขาค่อนข้างที่จะดิ่งจริงๆอะแล้วก็เหมือนเขาน่าจะเจออะไรมาที่เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยคาราเดนก็เป็นหนึ่งในตัวที่แฟนๆเนี่ยรักแล้วก็ชอบแล้วก็เชียร์มากๆ เราก็เช่นกันแบบเออเอาเว้ยอะไรเงี้ยเพราะเป็นตัวละครที่มันสุดอะมันเหมือนแบบมันผ่านอะไรมาเยอะอะไรประมาณนั้น โอเค ต่อไปก็คือดาเลนาคอลินดาเลนาคอลินเนี่ยจริงๆก็คือเป็นน้องชายของกษัตริย์ที่ตายไปนั่นเองก็คือยิ่งใหญ่เหมือนกัน และยุครุ่งเรืองเนี่ยก็คือเขาก็คือมีชื่อเสียงขนานนามเรียกว่า The Blackthorn นึกสภาพเหมือน Game of Thrones อะที่เป็นแบบมีชื่ออะไรอย่างนั้นใช่ปะคือ The Blackthorn นี่ก็คือเก่งเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่แบบโอ้โหสุดยอด แต่ตอนนี้เหมือนเขาผ่านยุครุ่งเรืองของเขามาแล้วอะเขาก็เหมือนแบบ character เปลี่ยนนิดหน่อย คือเหมือนต้องการสันติภาพ ต้องการอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นแต่จริงๆ คือก็ยังเก่งอยู่ แล้วก็เหมือนมีเขาเรียกว่าข่าวลือหนาหูอะไรประมาณนี้เวลามี High Storm ที่เป็นพายุใหญ่อันนั้นมาเหมือนดาริน่าเนี่ยจะชอบมี reaction คือเหมือนเห็นภาพ เห็นภาพเห็นนิมิตหรืออะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีคือไม่รู้ว่าหรือว่าเขาเป็นบ้าหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเริ่มบ้าหรือเปล่าหรืออะไร คือเอาเป็นว่าเป็นข่าวลือเราก็ยังไม่รู้อะไรมากมายอะไรประมาณนั้น ซึ่งดาริน่าเนี่ยน่าจะเรียกว่าเป็นตัวละครที่ทำได้perfect ที่สุดนะ เราคิดว่าคือทุกตอนของเขาน่าสนใจหมด แล้วก็ทำมาได้ดีทีเดียวก็คือเป็นหนึ่งตัวละครที่แฟนๆ คือค่อนข้างชอบทีเดียวอะไรตัด แล้วตัวละครที่ 3 ก็คือชลาน ชลานก็คือเป็นสาวที่มีพรสวรรค์เนาะในด้านที่เป็นแบบเป็น artist ก็คือเป็นแบบว่าวาดรูปแล้วก็ดูนี่นั่น ซึ่งชลานเนี่ยเขาก็จะมีmission ของตัวเขาที่เขาต้องการที่จะไปหาจัสนาจัสนาเป็นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่ ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะเป็นลูกสาวของ king ที่ตายไปนั้นอีกเช่นกัน ก็คือเป็นพี่น้องกับ king คนปัจจุบันนะใช่ไหมล่ะ คือเขาเป็นเหมือน scholar ทุกคนก็คือเป็นนักปราชญ์เป็นนักวิชาการหาแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาสนใจอะไรบางอย่างมาก ๆ แล้วชลาเนี่ยต้องการที่จะเอาตัวเองเข้าถึงจัสนาให้ได้ เพื่อที่อยากขอเป็นลูกศิษย์เป็นอะไรคนติดตามเป็น ฝึกหัดหรืออะไรก็แล้วแต่ประมาณนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมีจุดประสงค์ซ่อนเร้นคือจะขโมยบางอย่างจากจัสนาเพื่อที่จะช่วยครอบครัวของตัวเอง แต่มันก็ไม่ง่ายถูกป่ะเพราะจัสนาคือผู้หญิงที่เก่งแล้วก็ฉลาดมากๆอะไรอย่างนี้ เราจะติดตามอยู่ 3 ตัวละครนี้แหละทุกคน แล้วก็มีอะไรมากมาย คือต้องบอกว่าเรื่องนี้อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งในการที่จะปูเรื่องแล้วเขาต้องการให้เราเข้าใจตัวละครพัฒนาตัวละครประมาณหนึ่งแต่พอไปถึงจุดหนึ่งแล้วพล็อตมันแบบปึ๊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 บมันคือแบบ มันเลิศ <laughs> คือมันดี พอมาจบแล้วรู้สึกแบบ โอ้ย คือแบบมันสะใจอะไรอย่างเงี้ย Brandon Sanderson คือเป็น King of Magic System จริงๆ คือแม่งสร้างมาเลิศจริงๆอะแล้วนี่มันเป็นแค่เล่มแรก ยิ่งหลังๆ มันยิ่งแบบโอ้ peak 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 เนาะ ในฐานะเล่มแรกส่วนตัวเราให้ 4.5 เต็ม 5 ค่ะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันอาจจะช้านิดนึงสำหรับเราสำหรับการปูตอนแรกอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เรียกว่าคุ้มค่าแล้วกัน ถ้าใครยังไม่ได้อ่านนะคะ แนะนำมากๆเลย The Way of King by Brandon Sanderson ค่ะ